คือตัดลูกเสร็จแต่ยังไม่แต่งกิ่งใส่ไปรอบนึงพอบล็อกใส่อีกรอบนึงแล้วมานี่ใส่รอบที่สามละ
ใบอ่อนมันแตกอะไรขนาดเนี้ย
ไม่รู้ครับ ก็บูดดินไปวันที่พี่มาวันนั้นนะที่ว่าขึ้นไปไอ้นู่นนะที่ว่า เอามาเอามังคุดนี่แหละอันวันนั้นผลบูดดินแต่
อ๋อเราตรงนี้ดีกว่าต้นใหญ่หน่อย FC เดี๋ยววันนี้ เขาเรียกว่าอะไร จะสรุปภาพรวม
ภาพรวมหลังจากตัดผลผลิตแล้วกันเนาะ
ใช่สวนเฮียปุ้ยซ้อหมิวนะ
แล้วก็ การฟื้นต้นโอเค
การฟื้นต้นคือเรียกว่าปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นแปลงที่เหมือนเป็น R&D ให้บริษัทด้วยนะ
ครับ
เพราะได้ใช้สินค้าตัวใหม่ๆก่อนเขาด้วย
เต็มระบบ
<laughs> เต็มระบบเลยนะ
เต็มระบบ
ซานโฮโมเดลเต็มระบบ ทีนี้เราเท้าความหน่อย คือสวนเนี้ยมันมีกี่ต้น
แปลงนี้มี55ต้น ที่ว่าเราเก็บผลผลิตนะ
ที่เป็นผลผลิต ที่เก็บเกี่ยว
ที่ให้ผลผลิต
ครับ
จ้ะ
55 ต้น
55ต้นรวมต้นเล็กต้นที่ว่ามีแบบว่า เพิ่งมีด้วยอะไรเงี้ยนะเนี่ยรวมหมด
หัดมี
หัดเพิ่งหัดมีด้วยเนี่ยรวมแล้ว55ต้น
ประเภท 10-20 ลูกต่อต้นเราก็นับด้วย
ใช่ใช่ใช่รวมเลยครับ
นับ
อ๋อ
รวมกันเลย
แต่ภาพรวมก็คือให้ผลผลิต55 ต้นนะ
ครับครับ
เป็นหมอนทอง
หมอนทอง
อายุเยอะสุดมันกี่ปีพี่
เกือบ30
แล้วมีเยอะไหมผมไม่เคยเห็นเลยต้นใหญ่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนครับต้นใหญ่จะอยู่ข้างบนกับล็อกล่างล็อกข้างหลังข้างล่างเนี่ย
มีแค่ประมาณ
ประมาณ20ต้น
20 ต้นที่เป็นต้นใหญ่
ต้นใหญ่เลยนะ20ต้น
ต้นใหญ่เก่าแก่เลย
ครับประมาณ 20
30 ปีมีประมาณ20 ต้น
ฮะ
และที่เหลือก็จะเป็นที่เราเห็นเนี่ยไซส์เนี่ยนะ
เกิดพื้นนี้เกิดใส่นี่เป็นพื้นนี่
ใช่ 10 ปี
ครับประมาณนี้
ประมาณ10 ปี
ประมาณอีก20ต้นแล้วก็มีรุ่นนู้นเล็กๆอีกประมาณ10
ประมาณนี้นะ
เล็ก
ต้น
เราเฉลี่ยรวมๆแล้วกันเนาะว่า55 ต้น
ครับ55
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่
9 ตัน
ประมาณ9ตัน
ถ้านับเป็นตันนี่ประมาณ9 ตัน
9 ตันครับ
ใช่ กลมๆ
ก็ตกประมาณต้นละประมาณสัก180 โล
ครับ
อันนี้ถือว่าปกติไหม
ก็ดีกว่าทุกปีผมไม่รู้ว่าปกติแต่คือว่าได้มากกว่า
180โล
<laughs> มีก่อนครับ
อ๋อ
<laughs> ได้มากกว่า
อันนี้เรายังไม่พูด
ได้มากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมเยอะ
ถึงราคานะ
เอาไม่พูดถึงราคาเอาถึง
เราพูดถึง
เอาแค่น้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักรวมในแปลงเราเนี่ย
แค่น้ำหนัก
ครับ
ได้มากกว่าเดิม
ครับ
ใช่
แบบผิดหูผิดตานะไม่ใช่ว่ามิน
ใช่ ห่างเยอะเลย
ห่างเยอะเลย
ห่างเยอะนะ
ห่างจากปีที่แล้วเยอะเลย
ทิ้งขาด
ใช่จ้ะ
ทีนี้เรื่องสำคัญเลย ราคาคนอยากรู้มากไอ้สวนเรามันออกช่วงไหนราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนณปัจจุบันตอนนี้หลายคนหงายเก่งหงายกา โลไม่ถึง100นะ
ครับ ตอนนี้ไป
ไม่ถึง100และของเรามันออกช่วงไหนบ้างพี่
ชุดแรกจริงๆเนาะ
155 บาท
เฮ้ยชุด200
อ๋อชุด200 200ได้มัน
ที่เราตัดไปเข่งละหมื่นน่ะ
เข่งละหมื่น
ไอ้ 100 200นี่เข้าบัญชีใครเนี่ยเริ่มไม่
ที่มาตอนนั้น
<laughs> กับ 155 นี่คนละบัญชีนะ
<laughs> อันนั้นยังไม่เป็นทางการเลย
อันนั้นยังไม่เป็นทางการ
แค่ชิมหัวชิม
แค่แบบ ช
มันิ
มๆหน่อย
มีนิดหน่อยนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าสวนเราเนี่ยออกทันรุ่น200
ทันอยู่ครับ
ทานแต่มันแค่ส่วนน้อยเพราะว่า
ส่วนน้อยส่วนน้อย
ด้วยสภาพอากาศอะไรเงี้ยด้วยพื้นที่
อาจจะเป็นในช่วงการติดดอกเห็นว่าเขาโดนทั้งฝนทั้งหนาวกัน มัน
ใช่
เลยแต่ละรุ่นรุ่นแรกๆเขาได้น้อยกันมาก
ครับ
อ่า ของเราก็มีเข้ารอบบ้างนิดหน่อยอืม
ถ้า200กว่าเนี่ยมันคือสิ้นเดือนมีนานะ ไปปลายเดือนมีนา
ต้นเมษาปลายมีนาประมาณนี้
ก่อนสงกรานต์
ช่วงนั้นอ่ะเขายัง
ใช่
ก่อนสงกรานต์
200 กว่าอยู่ เราก็ได้ไป
แล้วก็ชุดหลักจริงๆก็คือ150
ชุดหลักเลยที่ว่าเยอะๆหลายๆตัน
ครับ
150 155ประมาณนี้ อืม
ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดี ถ้าเกิน150นี่เขาถือว่าโอเคอยู่
ประมาณนี้
แล้วมันมีประมาณกี่รุ่นล่ะพี่
และอีกรุ่นหนึ่งก็100
ร้อย
105 บาท ใช่ไหมมีดนั้น105 บาท105 บาทที่ว่ามาตัดขึ้นตรงเนี้ย105 บาท
ที่ว่ากองข้างนอกตรงนี้นะ
มัน มี 150หนึ่งงวดแล้วก็135 35หนึ่งงวดแล้วงวดหลัง 105 บาท
ใช่ 135แล้วก็ 105 บาท
อ๋อเรามี 3รุ่นใหญ่ๆ
115แล้ว 105 ใช่ที่ว่าตัดสามเที่ยวรถใหญ่ๆเต็มๆมันนะ
ใช่
ไม่รวมหัวดอกที่ว่าได้ 200 กว่าอ๋อ
อ๋อไม่รวม ครับ
ทีนี้พอเราเฉลี่ยเนี่ย9ตันของเราเนี่ย มันเป็นมูลค่าเท่าไหร่
ก็ตีไป
ปีเนี้ย
แล้วก็รวมมัน1,250,000ที่ได้นะ
กลม
<laughs> รวมหมด เฉพาะที่นี่ทีเดียวนะ
1,200,000
ครับ
55 ต้น
1,250,000
ๆใช่
50,000กว่าแต่เกือบหก
เกือบหก
ยังอยู่อีกสองสามเข่ง
ยังอยู่เนี่ยยังมีแขวน
ยังอยู่เต็มต้นเอกซี
ยังอยู่มีอยู่
ที่ถามเนี่ยเพราะวันก่อนเห็นไหว้หัวหมู12หัวไง ที่มาของไหว้หัวหมู ไก่12ตัวหัวหมู12หัวนี่คืออะไรพี่
ก็บอกเขาไว้ว่าจ่ายก็แสนละหัวหมูหัวหมูนั้นแล้วก็
อ๋อ
ทุกๆ 100,000
ไก่แสนละตัว จะให้ครับแล้วที่เหลือเป็นผลไม้อะไรปกติ
เห็นว่าโหชุดใหญ่มาก
ครับ
แสดงว่าแปลงเรานี่ทะลุล้านแน่
ครับ
ทะลุ
ๆนับจากหัวหมูนะ FC
เฉ
12หัว
พาะแปลงนี้อย่างเดียวเฉพาะแค่ 55 ต้น
55 ต้นเนี่ย
แปลงอื่นไม่ต้องสืบ
ไม่ต้องสืบ
เกินขาดเลยเพราะแปลงอื่นนี่คือจำนวนต้นเยอะกว่านี้เยอะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ทีนี้ผลประกอบการปีนี้กับปีที่ผ่านมาถ้าเรามองภาพรวมอะพี่มันต่างกันเยอะไหมเป็นประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ผลผลิตปีนี้ดกกว่าเยอะ
ดก
ดกไม่ร่วงทรงสวย
สวย
แตกใบอ่อนไม่ร่วงสำคัญเลยที่ว่าชุดมีที่สองกับมีที่สามนะที่ว่าเขาหลุดร่วงกันเยอะนะชุดนั้นได้มาอีกสองเที่ยวรถใหญ่
เอาของพี่ติดเยอะ
ใช่
ใช่ติดมาเขาไม่หลุดไง
ของคนอื่นไม่มีนะชุดที่ว่ารัดใบอ่อนแล้วร่วงอ่ะแต่สวนเราอ่ะได้มาสองคอกสองคอกหมายถึงว่ารถที่ใส่แซงสองคันเต็มเต็ม
สองคันเต็มๆชุดนั้น
FC นี่สำคัญนะ เป็นอันนี้น่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการในสวนและ
ครับ
ส่วนสินค้าส่วนหนึ่ง
ใช่
เพราะบางคนได้สินค้าเหมือนกันแต่ว่าการดูแลต่างกันก็ไม่รอดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเรื่องต้องเข้าใจว่า ต้องจับระดับน้ำจับ ใบ ขนาดนี้ต้องเติมอะไรไหมขาดอะไรไหมอะไรเงี้ย
เรื่องนี้มันจะยาว FC เดี๋ยวเอาไว้ EP ต่อไปดีกว่า
ใช่
มันคือการบริหารจัดการแปลงที่สินค้าเหมือนกันแต่บริหารไม่เหมือนกัน
ครับ
ใช่
ผลผลิตไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่
ทั้งที่อยู่พื้นที่ใกล้ๆกัน อันนี้สำคัญเดี๋ยวเราค่อยเหลาแต่ตอนนี้คือผลประกอบการภาพรวมเนี่ยเรามองว่าดีกับปีก่อนเยอะเลย
ใช่
เยอะ
ก็สมคำล่ำลือไง AB ยกแปลง
นะ เอบียกแปลง
เยอะแล้วก็
แปลงนี้คือ AB ยกแปลงจริงๆ
เอบีแปลงนี้
จริง
ที่เรามาถ่ายนะไอ้คนตัดพูดเองเลยนะ
ๆใช่ค่ะ
ไม่มีลงไหนจะต้องคัดออกแล้ว
บอกหู อยากได้แบบนี้
ไม่รู้จะคัดลูกไหนอ่ะคัดไม่ได้เลยมีแต่แบบเอาขึ้นรถหมดเลย
โกยเลย หายโกย
คือรถอย่างเดียวเลย
ใช่
ช่างโกยโกย เขาชอบมาก
แล้วแบบ เสียดายมากค่อยๆตัดค่อยๆตัดกลัวว่าจะหลุดจะร่วงก็คือมันคือ AB ไง หลุดไปก็คือ มันเสียดายอ่ะ
ใช่เพราะเราเห็นคนตัดอ่ะก็เป็นคนเดิมที่มาตัด
ใช่ค่ะ
ก็จองเลย
เหมือนเขาจองยาวเลย
เขาจองเลยใช่
อันนี้คือข้อดีที่ว่าคนตัดเนี่ยเขาตัดง่าย
แต่งง่าย
ใช่
ทีนี้พูดมาเหมือนดีหมดเลย ทั้งปีทั้งฤดูกาลดีหมด มีอะไรที่มันรู้สึกว่าปีนี้มันมีปัญหาทั้งในเรื่องของเนี่ยเรื่องการดูแลแล้วก็เรื่องสินค้ามีปัญหาอะไรบ้างพี่
ก็แต่ปัญหาจริงๆที่เจอคือ ชุดแรกที่ว่าตัดมีดแรกจริงๆอ่ะไม่ใช่ชุด200นะมันหัวมีดชุดแรกที่ว่ามัน
155
ไม่ค่อยหวาน
เนื้อเหลือง
เนื้อเหลืองแต่ว่าขาดหวานไปนิดนึง
แต่ไม่หวาน
โอ้มันน่าจะเกิดจากอะไรพี่
ที่ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็เลย
ไม่รู้ ก็เลยต้องมาคุยกันเนาะเรามาจับเข่าคุยกันว่า
คุยกับพี่มาที่มาวันนั้น เลยได้
มันเป็นแบบเนี้ย
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์มา
มันเหลืองแต่มันไม่หวานเราจะต้องแก้ไขยังไง
แล้ว ใช่มันขาดตรงนี้
ทางทีมซานโฮเขาก็ไปพัฒนาผลิตภัณฑ์มา
ก็ทุกอย่างมันดีหมดแล้ว สีเสือแป้งมาหมดแต่ขาดหวาน
ใช่
ขาดหวานนิดนึงคือมันจะไม่ขาด
ก็เลยได้มาเป็นอะไร ชุดใหม่
ชุดใหม่ของพี่อะไร
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โรมิกับซุปเปอร์บิ๊กหรือเปล่าตอนนั้นนะ
I9 Super Big
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็แคลเซียมบอรอนอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็มาเปิดครั้งเดียวมาที่หนึ่งเข้ามาดู
ผม
ตัดไปเลยเที่ยวหนึ่ง
หมดเลย
รูด
แล้ว
รูด
เลย
ครับแล้วว่าที่ว่าจะเล็มอีกรุ่นนึงก็
เลย ไม่ต้องเล็มมันไปตั้งแต่ชุดไปชุดพร้อม
ไม่ต้องเล็มแล้วไปเลย
อ๋อมันได้ไปพร้อมเลย
กันได้หมดเลย
พร้อมเลยครับไอ้1กับ2มันต่อกันเลยเอ๊ะมี2กับมี3ต่อกันเลย
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อแสดงว่ามันสามารถเร่งให้มันสุกใกล้เคียงกันได้เลย
ได้ครับได้
ความหวานขึ้นสีนี่ไม่ต้อง
อืม
หวาน
พูดถึงเลยเพราะสีมันมาตั้งแต่แรกแหละ
หวานเลย ครับ
แต่ ที่แปลกคือรสชาติความหวานความแป้งขึ้นแบบแตกต่าง
รสชาติหวาน
แตกต่างเลยนะ
อย่างเห็นได้ชัด ใช่
เดี๋ยวต้องอธิบายว่า มันจะมี FC ทางภาคใต้ที่กำลังตัดเป็นดอกเป็นอะไรอยู่เนี่ยอาจจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์คือปัญหาปีนี้คือฝนมันตกไม่ค่อยหยุด
ครับฝนตก
ใช่ค่ะ
มันไม่หวานนะทุเรียนอ่ะ
ใช่
เข้าสีก็ถอย
ใช่
ใช่
แป้งไปวัดได้ก็จริงแต่ไม่หวาน
ใช่
ใช่ใช่
คนตัดก็ไม่เอา
ใช่ใช่เขาไม่เอา
ไม่เอาเพราะปีนี้เขาเอารสชาติด้วย
เขาหวานด้วย
แป้งขึ้นสีขึ้น
แป้งต้องได้ สีได้
แต่ชิมแล้วมันไม่หวาน
หวานตรงนั้น ก็ไม่ได้
ไม่เอา
เขาไม่เอา FC
ไม่เอา
ยังไงก็ไม่เอา
ปีนี้เหมือนว่าคุณภาพมันต้องได้จริงๆนะ
ต้องได้
ใช่
ไม่งั้นลงตัดไปก็จะเจ็บตัวกัน
ครับ
ทีนี้ได้ซุปเปอร์บิ๊กมา มันฉีดไปยังไงพี่ปุ้ย
ผมฉีดไปครั้งก็ฉีดลูกปกติแหละ ฉีดไปหนึ่งรอบแล้วก็ เขาก็มาเช็คเนื้อ เช็คไปเช็คมาตัดเลย
เหรอ
ได้
แค่รอบเดียวเห็นผลเลย
รอบเดียว
มันฉีดไปกี่วัน
ประมาณอาทิตย์นึง
7 วันเห็นผลเลย
7 วัน
อ๋อ ไม่ได้เบิ้ลเหมือนที่เราอยากให้เบิ้ลใช่ไหม
เบิ้ลไม่ทัน
มันก็ตัดก่อน
เขาตัดก่อน
เขามาก่อน
ก็คือ ความหวานเข้ามาแล้วเลยตัดเลยภาษีเขาได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ แล้วอีกเขาก็มาดูแล้วชุดหลังก็มาดูอีกมีดนึงก็ไม่ถึงอาทิตย์มันเข้ามาตัดเลย มันรสคือว่ามันหวานแล้วเขาความหวานเขาไม่ถอย เขามาไม่ถอยคือไม่ใช่
ตัดทิ้งไว้
ตัดทิ้งคือเขาตัดไป
เหมือนตัดเช็คเนื้อเนาะ
มีด มีดแรกแล้วเรามีดสองเข้ามาคือความหวานยังมันเพิ่มกว่าเดิมไงระดับความหวานมันเพิ่มกว่าเดิม ก็เลย ตัด
ตัดได้ควบ
ควบไปเลย
ว่าใช่ครับ นานๆไปเลย
มีด
อ๋อ
ควบไปเลย
หนึ่งไปแล้วแล้วมีดสองเนี่ย
มันกำกึ่งไง
ควบมีดสามไปด้วยเพราะว่า
ควบไปสามไปด้วยใช่
มีดสามมันหวานทันมีดสอง
หวานแล้วหวานตามรุ่นพี่ทัน
อ๋อ ก็คือว่าไอตัวไอไนซูบิกอะที่เราฉีดไปเนี่ย พอเราเขาเหมือนเขามาเช็คเนื้อเช็คอะไรแล้วเนี่ยทิ้งไว้อะมันไม่คืน
ไม่คืน
สีเสริมไม่คืน
ไม่คือ
ไม่คืน
ความหวานก็ยังหวานอยู่
ยังหวานอยู่
ใช่ค่ะ สีก็เข้มขึ้นเข้มออกขึ้นอ่ะเหมือนพอคายน้ำแล้วสีก็เข้มขึ้น
อ๋อ สีเข้มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
วันนั้นตัดวันนั้นฝนตกเลยเขาที่เขาแล้วก็มาเช็คเนื้อดูมันก็หวานน่ะ
ฝนตกก็ตัดได้ หวาน
เลยตัดเลย
FC อันนี้ คือปัญหาที่เราเจอแต่เราแก้ได้
ครับ
ใช่
แก้ได้ด้วยการปรับสินค้า
ครับ
ให้มันมาใช้ในช่วงนั้นพอดี
ครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคนะสินค้ามาใหม่ของซันโฮโมเดลเยี่ยมนะพี่นะ
ครับแต่ทุกอย่างครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบจริงๆนะสมชื่อ
หวานเจี๊ยบ
ไง หวานไม่หวานวันนี้
วันนี้หวานไม้มือตัด หวานเจี๊ยบ เจ้าของสวนก็ยิ้มเลยหวานเจี๊ยบ
โอ้สีก็เข้าฝนก็ตก โอ้โห
ใบอ่อนก็มี
ใบอ่อนก็มาแต่สีไม่ถอยเลย
สีไม่ถอยแถมรสชาติก็ จัดเต็มทั้งแป้งทั้งน้ำตาลหวานเจี๊ยบ
เหรอนอกก็เดี๋ยวฝาก FC ภาคใต้พี่ปุ้ยพี่หมิวอยากจะฝากอะไรในตัวที่ฉีดและหวานเจี๊ยบของเรา
ก็ใช้เลยใช่เลยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้รับรองก็รู้ว่าใช้เลยได้ผล
ใช้แล้ว มันได้ผลนะ ใช้เลยได้ผลพอฉีดปุ๊บก็เห็นผลเลยไม่ต้องรอ7
เพราะผมใช้แล้วจริง
วันปุ๊บ
7วัน
รูดได้
ตัดได้
เหลืองหวาน
มันพร้อมเลยแป้งน้ำพร้อม
สบายใจ
FC ภาคใต้ที่กำลังมันมีหลายรุ่นอ่ะเราบอกไม่ถูกภาคใต้นะ
ครับ
ใครมีปัญหาอยู่ที่ว่ามันไม่ค่อยหวานสีไม่ค่อยเหลืองก็ลองใช้ตัวสินค้าตัวใหม่ของซันโฮโมเดลดูนะครับกิ้งก้างกันมาได้ FC เดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้พี่ปุ้ยเล่าเรื่องการดูแลอีกสักหนึ่งชุดนะ FC เดี๋ยวติดตามกันนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ